ทุกคนเห็นด้วยไหมว่าสงครามมันไม่ใช่คำตอบ คนเหล่านี้เขาไม่ได้เป็นผู้สร้างสงคราม แต่เขาเป็นผู้โดนกระทำจากสงครามโดยตรง ในทุกสงครามล้วนก่อให้เกิดแต่การสูญสิ้น ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งทรัพย์สินเงินทอง ทั้งเวลา ทั้งความรู้สึก สูญเสียทั้งสันติสุขและสันติภาพ และที่สำคัญชีวิตของผู้ไร้เดียงสาที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทุกสงครามเกิดจากคำสั่งของผู้นำ แล้วใครล่ะที่จะสั่งผู้นำของสงครามเหล่านี้ได้ ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่ เก้า ถึงข้อที่ สิบ พระองค์จะทำให้ทั่วโลกไม่มีสงครามอีกเลย พระองค์หักคันธนูกับหอกและเผารถรบด้วยไฟ ยอมเสียเถอะและรู้ไว้ว่าเราเป็นพระเจ้า ชาติต่างๆจะยกย่องเรา คนทั้งโลกจะยกย่องเรา ด้วยพระคัมภีร์ข้อนี้ พระเจ้าคือพระเจ้าที่มีอำนาจและนำสัน